สวัสดีครับมาเจอกับแท็กซี่ลักโกครับอีก อี พี สามครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงไหนเลยครับไม่รู้ว่าผ่านเรือมาแท็กซี่ไปไหนครับ แต่เพื่อนๆที่บ้านอู่ตั้งนบครับ ครับตามบุญครับ เออ ล่ามาไปไหนครับ นี่ครับนี่อู่ช่างนบนะครับที่แท็กซี่ไปมาวิววิวครับ เออตายเพลง ตายครับว่ามาถึงมาไปไหนครับดูดิ เฮ้ย นี่ร้านก็มาเดียวแบบอยู่ตรงนี้ครับ กูว่า น่าพาไปร้านมะม่วงพา พาพาไปร้านมะม่วงครับพี่น้อง ไอ้บ้านตาเปียบคนที่มาวันนั้นครับ ลำเย็นเลย นี่น่ารักดีครับโอ้ สนุกครับสนุกแต่แต่มันเสียวเสียวครับ รถครูครับ รถใครไม่รู้ครับ ตอนนี้นี่อะไรเนี่ย
ทุเรียนเหี่ยว
ก็เขาไม่ค่อยรดน้ำอ่ะ รถตันเหรอ แล้วก็กลับไปดังหน้าเดิมได้อีกไง เออนึก เรียบรถเยอะครับ ผู้ใหญ่ก็อยู่ด้วยครับ นี่แดดครับ โอเคนะครับจบคลิปแล้วนะเราต้องเริ่มกลับแล้วนะ แม่กองก็อยู่นะครับ